สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการอัปเกรด UPS นะครับ จากที่เป็นแบตกรดขนาด เจ็ด แอมป์ hour เนี่ย แต่ผมจะอัปเกรดเป็นแบตเตอรี่แบบเจลนะครับ ที่มีขนาด ยี่สิบ แอมป์ hour จะมีปัญหาหรือใช้งานได้ปกติไหมเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันครับ ปัญหาของผมในคลิปนี้ก็คือว่า UPS ของผมเนี่ย พอดึงปลั๊กออกหรือว่าไฟดับแล้วเนี่ย ตัว UPS มันก็ดับไปเลยนะครับ โดยส่วนมากเนี่ยอาการนี้ก็จะเกิดกับ UPS แทบทุกรุ่นเลยนะครับ พอใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็คือแบตเสื่อมนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแบตตัวนี้ผมก็เพิ่งเปลี่ยนมาได้แบบแค่ปีเดียวเองมันก็เสื่อมแล้ว แต่ก่อนที่แบตจะเสื่อมเนี่ย UPS ตัวนี้มันก็จะสำรองไฟได้อยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าโหลดผมเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะ นี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมอัปเกรด UPS ตัวนี้ UPS ของผมรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นของ Clean Line UPS นะครับกำลังไฟอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ส่วนแบตเตอรี่ที่จะมาอัปเกรดเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นแบตเตอรี่แค่ก้อนเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเอาแบตหลายก้อนมาต่อขนานกันเนี่ยแบตแต่ละก้อนมันอาจจะมีแรงดันไม่เท่ากัน แล้วมันอาจจะไม่ balance กันก็ได้ครับ แล้วแบตที่ผมเลือกใช้เนี่ยจะเป็นแบตเจลแบบ Deep Cycle นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่แบบ Deep Cycle เนี่ยมันก็จะต่างกับแบตเตอรี่กรดที่อยู่ในรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่าแบตชนิดนี้เนี่ยเราสามารถใช้มันได้อย่างเต็มความจุเลยนะครับ ต่างจากแบตรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ที่มันออกแบบมาให้รองรับกระแสสูงๆตอนสตาร์ทรถนะครับ ซึ่งแบตแบบนั้นเนี่ยมันจะไม่เน้นความจุเท่าไหร่นะครับ เน้นกระแสแทน แล้วก็ขนาดความจุของแบตเตอรี่เนี่ยก็อย่าเลือกให้มันมากกว่าของเดิมไปเยอะนะครับ เช่นของเดิมของผมเนี่ยมันจะเป็นแบตขนาด เจ็ด แอมป์ hour ผมก็เลยเลือกของใหม่ให้มันใหญ่กว่าของเก่าประมาณ สาม เท่านะครับ เช่นของผมที่ซื้อมาเปลี่ยนเนี่ยมีขนาด ยี่สิบ แอมป์ hour เพราะว่าถ้าเราเลือกแบตใหญ่เกินไปนะครับ ตัว UPS เนี่ยมันจะชาร์จไม่ไหวครับ มันอาจจะใช้เวลาแบบเป็นวัน สอง วันเลยกว่าจะชาร์จเต็ม แล้วกว่าที่มันจะชาร์จเต็มเนี่ยมันอาจจะเกิดอาการ overheat ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าเลือกแบตที่มันใหญ่เกินไป ขนาดสักประมาณ สองถึงสาม เท่าของแบตเตอรี่เดิมของ UPS เนี่ยกำลังดีครับ แล้วก็ดอกจันไว้นิดนึงครับว่า UPS ทุกรุ่นเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาให้สำหรับการอัปเกรดแบบนี้ อาจจะใช้งานไม่ได้เหมือนปกติ หรือว่าเสียไปเลยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่ดวงด้วยครับว่าตัว UPS ตัวนั้นเนี่ยมันจะสามารถอัปเกรดได้ไหม แต่ spoil เลยครับว่า UPS ของผมหลังจากการอัปเกรดอันนี้เนี่ยใช้งานได้ปกติดีครับ แบตที่ผมใช้ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ Kolsat Deep Cycle สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ hour ก็ตัวนี้สั่งมาจากใน Shopee นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ในคำบรรยายข้างล่างให้นะครับ และแบตตัวนี้ที่ผมสั่งมาเนี่ยทางร้านเขาก็ให้ตัวสกรูเอาไว้ยึดขั้วแบตมาให้ด้วยนะครับ จากร้านเดียวกันครับไหนๆผมสั่งแล้วผมก็เลยสั่งสายไฟมาด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นสายไฟของงานโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด สี่ square mil รองรับกระแสได้เหลือเฟือครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นพวกหางปลาครับ ก็จะมีหางปลากลมแล้วก็หางปลาแบน ส่วนอุปกรณ์ที่สำคัญก็จะมีคีมเข้าหัวหางปลาแล้วก็ตามนี้ครับ อันดับแรกก็ทำการปิด UPS แล้วก็ทำการแกะแบตเตอรี่อันเก่าออกมาครับ ซึ่งตอนแกะแบตเตอรี่เนี่ยก็ระวังนิดนึงครับ มันอาจจะมีไฟหลงเหลืออยู่ก็ได้ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใช้หางปลาแบนอันนี้นะครับในการเสียบเข้าไปที่ connector แบตเตอรี่อันเก่าซึ่งวิธีนี้นะครับจะทำให้เราไม่ต้องไปบัดกรีหรือว่าตัดสายไฟเดิมนะครับก็แค่เสียบแล้วก็ใช้ได้เลย เสร็จแล้วก็ทำการเข้าหัวหางปลาเข้ากับสายของเราครับซึ่งสายตัวนี้เราอยากให้แบตเตอรี่มันห่างจากตัว UPS เท่าไหร่เนี่ยเราก็ตัดเอาความยาวเท่านั้นเลยครับ ฝั่งที่เป็นแบตเตอรี่เนี่ยผมก็จะใช้เป็นหางปลากลมนะครับ ก็บีบหัวเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวตามด้วยท่อหดนะครับ อันนี้ก็ทำทั้งสายขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งผมจะใช้เป็นหางปลาแบนแบบนี้ครับ พอเข้าหัวเสร็จแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เนี่ยดึงก็ออกแล้วแต่ผมจะบัดกรีเข้าไปแทนนะครับ เมื่อทำสายเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะขันตัวหางปลาเนี่ยเข้าไปที่ขั้วของแบตเตอรี่นะครับ ส่วนสายอีกข้างหนึ่งก็ต่อเข้าไปที่ UPS เลยครับพอเสร็จแล้วก็ลองเปิดดูได้ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการทดสอบนะครับว่า UPS เนี่ยมันทำงานได้ปกติดี ผมก็ลองปล่อยทิ้งไว้นะครับแล้วก็ลองใช้กับโหลดดูก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาเลยครับ หลังจากที่ผมทดสอบแล้วมันใช้งานได้ปกติเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเจาะรูนะครับตรงข้างๆเนี่ย เพื่อให้สายมันออกมาจากตัว UPS มาที่แบตเตอรี่ภายนอกของเราได้นะครับ เสร็จแล้วก็ร้อยสายผ่านรูข้างๆนะครับออกมา แล้วก็ประกอบ UPS กลับครับ ก่อนที่จะเสียบสายจากแบตเข้า UPS เนี่ยผมเน้นย้ำนะครับว่าให้ปิด UPS ก่อนไม่งั้นไฟมันอาจจะกระชากได้นะครับ ผมเพิ่งมารู้ตอนนี้แหละครับว่าการต่อสายแบบนี้มันเป็นไอเดียที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ตัว connector เนี้ยมันหลุดง่ายมากครับแล้วถ้ามันหลุดขึ้นมาเนี่ยมันมีโอกาสที่ขั้วบวกหรือขั้วลบมันจะมาช็อตกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเปลี่ยนหางปลาตรงนี้เป็น connector แบบ เอ็กซ์ ที หกสิบ แทนนะครับซึ่งจะทำให้การเชื่อมต่อระหว่างสายตรงนี้เนี่ยแน่นแล้วก็ไม่ช็อตกันนะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมก็จะได้สายที่แปลงจากหางปลาแบตเตอรี่เนี่ยเป็นหัว เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับแล้วการเชื่อมต่อตรงนี้เนี่ยผมก็จะเอาท่อหดเนี่ยรัดไว้อีกทีนึงนะครับเพื่อที่มันจะไม่หลุดแล้วก็ไม่ช็อตกันข้างในนะครับ แล้วผมก็เอา cable tie เนี่ยรัดสายไฟไว้เพื่อป้องกันมันหลุดอีกชั้นหนึ่งนะครับ ส่วนหัวอีกข้างที่มาจากแบตเตอรี่เนี่ยผมก็ทำเป็นหัว เอ็กซ์ ที หกสิบ เหมือนกันนะครับ หลังจากที่ผมใช้ตัว cable tie กับตัวยึดสายไฟเนี่ยตัดสายให้มันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอากล่องพลาสติกเนี่ยมาครอบตัวแบตเตอรี่ไปด้วยนะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นอะไรพวกนี้ สำหรับการติดตั้งนะครับ ผมก็จะเอาแบตไว้ข้างหลังตัวชั้นวางของเลย แล้วก็ UPS ก็จะอยู่บนชั้นวางนะครับ ก็สายตัวนี้ก็จะลอดผ่านช่องเนี่ยออกมาที่ UPS นะครับ สำหรับการใช้งานเนี่ยในเคสของผมเนี่ยบอกเลยว่าทุกอย่างเนี่ยใช้งานได้ปกติครับ ผมทดสอบกับโหลดประมาณ สองร้อย วัตต์เนี่ย UPS ตัวนี้หลังจากที่อัปเกรดแล้วเนี่ยใช้งานได้ถึงประมาณครึ่งชั่วโมงเลยครับ ต่างจากเดิมก่อนอัปเกรดที่ได้แค่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีเท่านั้น ซึ่งระยะเวลาตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับโหลดของคุณด้วยครับ โหลดของผมมัน สองร้อย วัตต์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะครับ ก็ใช้งานได้ประมาณ สามสิบ นาทีเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอสำหรับผมแล้วครับ ส่วนระยะเวลาชาร์จแบตจนเต็ม UPS ตัวนี้ใช้เวลาครึ่งวันหรือว่า สิบสอง ชั่วโมงครับ ก็จบลงไปแล้วครับกับโปรเจกต์การอัปเกรด UPS ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ใครที่มี UPS เหลือๆหรือว่าคิดว่ามันเสียเนี่ยก็ลองเอามาอัปเกรดดูได้ครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ